เราจะพาโอ้ไปตามหาทรายเม็ดแรกของอ่าวไทย เจอทรายเม็ดแรกหรือยังฮะ
เจอแต่เนี้ยครับเกลือเม็ดแรก
เกลือเม็ดแรกแล้วนะครับใครรถพังเลี้ยงข้าวเอางี้กัน
ท่อแตกครับตอกหรือแตกหรือหลุดแตกไม่น่าบอกเลย ไม่น่าเลยอะก็คือปล่อยเงียบก็คือไม่มีอะไรอะ
คือพี่อะมาถึงทรายเม็ดแรกแล้วพี่ต้องเอารถพี่อะไปสัมผัสสักนิดนึง Summer feeling summer มากขับรถ summer ล้านวิวบนยอดเขาตัวไลโอก็จะถอดเสื้อด้วย เรากลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งจากทริปที่แล้วที่เราไปดันเนินกันผมรู้สึกผิดมากที่พารถเก่าๆไปดันเนิน
พี่มันก็บอกแล้วบอกเดี๋ยวเราไปดันเนิน
ดันเนินดันเนิน
พี่ไม่เข้าใจศัพท์วัยรุ่นดันเนิน
ดันเนินเนี่ยเขาเดินยิ้มอยู่นั่นน่ะมันมีความสุขมากที่
มันทำไงนะ
เดินยิ้ม
ดูไอ้โอ้ดูสภาพ หัวเหอพระเอกกูหมดกัน
กดมาอัลฟาร้องไห้เลย
ทริปนี้เลยตั้งใจเอาใหม่จะไปทางเรียบๆเลยเราขับรถเลียบชายทะเลดีไหมโอ้
ดีครับพี่ลิ
วันนี้โอ้รถเลยมาครับ
ผมเอาไอ้คามันเกียร์มาครับ
ปีอะไรครับ
68ป่ะพี่
หูลึก8ลึกปีลึกมีพี่ปิ้นมาด้วยพี่ปิ้นเอาอัลฟามา
อัลฟา2000มา
ปีอะไรครับพี่
72
72ของผมนี่ก็ปีประมาณ6970แล้วก็มีของแบมนี่เป็นเต่านี่จอแบ่งอะไรครับแบม
อันนี้แบบว่า
47นี่เก่าสุดนี่มันคือรุ่นแรกของเต่าหรือว่าอะไรครับ
รุ่นแรกพี่
เดี๋ยวเราตัดมาอีกทีก็เป็นแก๊งปอร์เช่ของพี่ยอดเอาปีอะไรมาครับ
จริงๆลายผลิตก็เริ่มปี 93 แต่คันนี้เป็นคันสุดท้ายคือปี 98
ปี 98เฮ้ยรถใหม่อ่ะ
โอ้โห
พี่เต้นเอารถอะไรมาครับ
ผมเอาเคแมนเก่าๆมาครับ
ปีอะไรครับ
2005
ในทริปนี้เราจะไปบ้านพี่พัม
เสี่ยวเลย
นี่พี่พัม
พี่พัม
จะพาไปบ้านพี่พัมเอาคันไหนมาคันนี้
ทุนมาครับพี่
เป็นเต่าแล้ว
ไม่เปิดนะครับวันนี้
1975ครับผม
อ๋อ
ซุปตา
75ซุปตา
โอ้โห
ซุปตาเปิดทุน
ครับผม
อ้าวพี่พัมจะพาไปบ้านพี่พัมอยู่ตรงไหนอ่ะบ้านพี่พัม
หาดแสงอรุณครับผม
ครับ
อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบ
คือระหว่างทางไปเนี่ยพี่เราจะวิ่งในถนนโครงข่ายริมทะเล จุดหมายแรกของเราวันนี้เราจะพาโอ้ไปตามหาทรายเม็ดแรกของอ่าวไทย
ผมเห็นแต่โค้งผมไม่เห็นทรายเลย เลี้ยวอยู่เนี่ย
มีทรายบนโค้งยังไม่เห็นใช่ไหม เราต้องไปตามหาทรายเม็ดแรกก่อนพี่เพราะเขาบอกว่ามันจะมีหาดที่เป็นชายหาดแรกของอ่าวไทยเพราะก่อนหน้านี้มันจะเป็นแบบคลองโคลนเป็นแบบป่าชายเลนไงอันนี้คือจะเริ่มเป็นทรายเม็ดแรกแล้วก็จะยาวไปจนถึงทรายเม็ดสุดท้าย
คุณภูริ
เราจะไปตามหาทรายเม็ดสุดท้ายไหม
คุณภูรินำเถอะผมจะตาม
เป็นสุดท้ายอยู่แถวไหน
ตากใบ โอ้โห เราไปสนุกกันดีกว่า แล้วรองว่าสนุกแน่นอน หวังว่าจะไม่มีคอนเทนต์รถพังนะครับ ใครรถพังเลี้ยงข้าวเอางี้กัน
เอาอีกแล้วคลิปที่แล้วไปมาเลมึงเลี้ยงทุกมื้อเลยยังไม่เข็ด
ไม่เข็ด
จนเพื่อนสงสารบอกเออมึงไม่ต้องเลี้ยงแล้วก็ได้
เราไปเดินทางกันดีกว่าจ้าไปครับไปครับ
การเดินทางของเราด้วยรถคลาสสิกในทริปนี้เนี่ยครับเราจะเดินทางไปสำรวจเส้นทางที่เป็นโครงข่ายริมทะเลบริเวณอ่าวไทย จังหวัดเพชรบุรี และก็จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับไปดูกันว่ามีจุดไหนให้เราจอดเที่ยวกันบ้าง มีร้านอาหารอะไรอร่อยๆแล้วก็จุดเช็คอินตรงไหนที่เราควรจะขับรถไปเที่ยวกันในช่วงฤดูร้อนแบบนี้ ตามไปดูกันเลยครับ
มากับรถคลาสสิกแบบนี้นะครับความพร้อมของรถเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็อาจจะไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางได้นะครับโดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนแบบนี้นะครับต้องเช็คให้ดีเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหม้อน้ำมันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานหรือเปล่าน้ำมันเครื่องก็เหมือนกันนะต้องคอยเช็คให้ดีนะครับอย่าให้ขาดนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเลยก็คือระบบแอร์ครับเพราะว่าถ้าแอร์พังขึ้นมาโหเจอกับความร้อนในช่วงฤดูร้อนแบบนี้ตอนขับรถเก่านี่คือนรกอ่ะผมบอกได้เลยว่าแอร์เสียนี่คือเรียกสไลด์กลับบ้านเลยดีกว่ามีหลาย ๆ อย่างนะสำหรับคนที่ขับรถเก่าเนี่ยต้องคำนึงถึงในช่วงฤดูร้อนนะสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาทางที่จะไปทางแหลมผักเบี้ยนะครับถนนเลียบชายฝั่งทะเลนะครับ แหลมผักเบี้ยหาดเจ้าสำราญนี่มันก็จะเป็นถนนแบบเลาะริมทะเลนะครับเข้ามาวิ่งเส้นนี้ชิลเลยแล้วก็มีจุดจอดให้เที่ยวหลายจุดด้วยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือทรายเม็ดแรกของอ่าวไทยจ้ะไปตามหาทรายเม็ดแรกกัน ตรงนี้คือนาเกลือนะครับเราจะเจอกับทะเลแล้วข้างหน้านั่นก็จะเป็นทะเลแล้วนะตรงนี้เป็นถนนริมทะเลที่สวยมากๆเลยนะ คือแบบเราจะขับผ่านนาเกลือแล้วก็เป็นที่โล่งๆแบบนี้ผมชอบมาก วิ่งดีไหมฮะ
ดีมาก
เคล็ดลับของการขับรถเที่ยวฤดูร้อนคืออะไรบ้างครับ
แอร์เย็น
ต้องแอร์เย็นไว้ก่อนนะ
ถูกต้อง
เช็คเรื่องแอร์นะกับหม้อน้ำ
หม้อน้ำต้องดี ลมต้องแรง
เอ้านึกว่าคนขับ เจอทรายเม็ดแรกหรือยังฮะ
เจอแต่เนี้ยครับ เกลือเม็ดแรก
เกลือเม็ดแรกแล้วนะครับ Summer feeling summer มากขับรถ summer รับลมทะเลโอ้โหนี่เป็นแบบทะเลเกลือสีแดงเลยอะ ทะเลเกลือสีแดงเลยนะครับ ทางเลี้ยวก็จะเลี้ยวเข้าทางนี้ อ๋อ นี่ไงป้ายทรายเม็ดแรก หาดทรายเม็ดแรก นี่เราก็ตามกันมาเป็นขบวนนะ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ทรายเม็ดแรก ตอนนี้เรามาถึงแล้วนี่คือทรายเม็ดแรกครับ หาดทรายเม็ดแรกนะ ความเจ๋งก็คือว่าเราเอารถมาจอดนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปได้แบบนี้เหมือนที่เราเอารถคลาสสิกของเรามานะครับ เช็คอินที่ 1สำเร็จนะครับ
บริเวณนี้จริงๆนะครับชื่อว่าแหลมหลวงครับซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างป่าชายเลนของแหลมผักเบี้ยที่เป็นทะเลโคลนสู่หาดทรายแรกของอ่าวไทยฝั่งตะวันตกบริเวณนี้เลยถูกเรียกว่าหาดทรายเม็ดแรกของภาคใต้สามารถมานั่งชิลปิกนิกเล่นน้ำกันได้นะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นหาดทรายที่มีเนื้อที่กว้างมากๆและถ้ามาในช่วงฤดูร้อนแบบนี้จะมีลมเย็นสบายๆมาจากทะเลครับ
รถคันนี้มันสกปรกมากดูดิ
เป็นสไตล์ครับ
เหรอ
ครับผม
นี่สกปรกวะเนี่ยนี่สกปรกจริงปะเนี่ย
ไม่พี่
เหรอ
พี่เต้นเขา mock up
เหรอ
ใช่ครับ
เราก็นึกว่าจะเสริมให้เขาซะหน่อยเสริมให้
พี่เต้นครับพี่ลีเขาช่วย mock up เก่าไม่จริงอะไรเงี้ย
มันเก่าไม่จริงอ่ะ
แต่พี่เต้นเนี่ยเขาต้องมาพร้อมกับสปอตไลท์นะพี่ลิ
ใช่
ถ้าไม่มีสปอตไลท์ไม่ใช่คุณเต้น
ไม่ใช่เลยสปอตไลท์ต้องมาถึงครบ
คือพี่อ่ะมาถึงทรายเม็ดแรกแล้วพี่ต้องเอารถพี่อ่ะไปสัมผัสสักนิดนึงขอบอะไรเงี้ย
กลัวมันจะติดตรงนี้
ไม่ติด
ดูมันย้วยๆนะฮะ
เราจะเช็ค
แต่มันติดแล้วมันติดเลยนะติดไหมพี่เพราะว่าติดตรงนี้มัน
ได้
โอกาสติดไหมพี่
เล็ได้ทางนี้ได้มาทางนี้ได้ดันมานี่ได้ คือถ้ากักกักอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันกดเกียร์หนึ่งไม่ได้ พี่ไปเกียร์สองอย่างเดียวเลยนะ
ไม่แต่
เข้าตรงนี้มานี่ก่อนมาไม่เป็นไรพี่คนเยอะคนเยอะ
ติดลากผมด้วยนะ
เต้นเขาอยากจะเอารถลงหาดเนี่ยสวยเลยเนี่ย ดูดิดูดิโอ้ไม่เอาครับอย่าวู่วาม
พอแล้วครับเพื่อนๆบอกพอแล้วโอเคแล้วพี่ ให้อภัยแล้ว ท่อแตกครับตอกหรือแตกหรือหลุด แตก
เอ๊ะอันนี้นับอ่ะฮะอันนี้นับครับ
นับ ผมไปได้นะพี่ปิ๊นไม่น่าบอกเลย ไม่น่าเลยอะก็คือปล่อยเงียบก็คือไม่มีอะไรอะ
วิ่งได้ปกติ
ใช่พี่
กรรมการว่าเสียไหมครับ
ไม่เสียครับยังไม่เสียครับท่อแตกมันถือว่ามันยังไม่เสียครับ
ผมรอรถเจ้าบ้านเพราะว่ารถเจ้าบ้านวอดรถผมท่อแตกแต่ไม่วอดนะ
รถเจ้าบ้านวอดแล้วใช่ไหม
วอดแล้วร้อยกว่าไม่ตามแล้วนึกว่าปลอดภัยเปล่าวอด
ถนนเลียบชายทะเลเนี่ยตั้งแต่คลองโคนเนี่ยมันก็จะมีเลาะไปเรื่อยๆนะครับจนถึงชะอำเนาะแล้วเราอาจจะต้องวิ่งถนนใหญ่ใหม่เพื่อไปให้ถึง บริเวณปราณบุรีแล้วค่อยไปเลาะชายทะเลใหม่เพราะว่าผมไม่อยากอ้อมเข้าไปทางหัวหินเพราะมันก็จะ ไม่มีอะไรอ่ะแล้วก็วิ่งถนนใหญ่นะครับยาวๆไปจนเลี้ยวเข้าไปที่บริเวณชายหาดปราณบุรีแถวนั้นนะเราอาจจะไปหาข้าวกินก่อนไปกินอาหารทะเลกันดีกว่า ร้านอร่อยจิ๋มแดงจิ๋มแดงอาหารจะเป็นยังไงไปกินกันร้านนี้เป็นร้านดังนะครับแถวนั้น ตรงนี้เป็นแบบจุดที่มันเจ๋งมากเลยนะชื่อว่าหาดหนองข้าวเหนียวแล้วก็ลมดีมากอากาศดีมากเหมาะกับการเอารถมาจอดถ่ายรูปมากๆเลยนะครับแล้วก็มีร้านอาหารชื่อว่าจิ๋มแดงเป็นร้านดังของที่นี่นะครับเดี๋ยวเราไปหามาริโอดีกว่าว่าเมื่อกี้หายไปไหนมานะครับเอ้าคุณมาริโอคุณไปไหนมาเมื่อกี้
ผมเลี้ยวผิดครับ
คุณนี่เป็นคนไม่รู้ทางไปหาจิ๋มเลยเหรอ
รู้ว่าจะไปหาจิ๋มเลี้ยวผิดเลย
อ๋อผิดจิ๋ม
ผิดจิ๋ม
ต้องจิ๋มแดง ติดอุปกรณ์ริกมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับอยู่หน้ารถของเราแล้วเดี๋ยวไปดูมุมกล้องนะว่ามุมกล้องที่ได้ออกมาเนี่ย มันจะเป็นยังไง
ได้บรรยากาศของ summer มากๆเลยจากหาดหนองข้าวเหนียวเนี่ยยาวไปถึงหาด300ยอดเราสามารถขับรถเลียบทะเลแบบนี้ได้แล้วก็มี background ด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นทิวเขา300ยอดเรียงยาวๆสวยๆสูงๆพอผมใช้กล้อง Insta360 3X แบบนี้ติดกับตัวรถภาพที่ได้เนี่ยนะครับก็จะเห็นตัวรถทั้งคันแบบนี้สามารถเลือกมุมกล้องได้ทั้ง360องศาเลยจะทำให้เราเนี่ยได้มุมภาพใหม่ๆที่มันสวยๆแปลกๆแบบนี้เลยครับ
ตรงนี้คือ ถนนบริเวณอุทยานแห่งชาติ300ยอดนะครับมาช่วง summer งี้ก็สวยนะมันโล่งๆแล้วเป็นภูเขาภูเขาแล้วก็เป็นแดดสวยๆแบบ แดดแบบ summer อ่ะแล้วดูภาพข้างหน้าดิฮะเหมือนเราไปขับรถอยู่ในเวียดนามอ่ะตอนนี้บรรยากาศเหมือนเวียดนามนะมาตรงนี้สวยกว่าเยอะอาหารก็อร่อยกว่าบรรยากาศก็ดีกว่าขับรถมาเที่ยวตรงนี้ได้เลยไม่ต้องไปไกลเที่ยวบ้านเราเนี่ยดีที่สุดครับ เราจะไปที่บ้านพี่พำกันแล้วนะครับตอนนี้เราเข้ามาในเส้นทางไปหาดแสงอรุณแล้วนะเจ้าบ้านนำเลยนี่เจ้าบ้านเราเต่าเหลืองนะเต่าส้มเต่าส้ม ชอบเล่นรถเก่านี่แค่ได้มองรถเก่าก็มีความสุขแล้วล่ะบอกได้เลย นี่ครั้งแรกในชีวิตนะมาหาดแสงอรุณครับนี่คือหาดแสงอรุณครับบ้านพี่พำนะ ก็อยู่ติดกับวนกรเลยอ่ะไม่ไกล ตรงนี้ก็ยังเป็นทางแบบชาวบ้านมีแบบวิถีชาวบ้านแบบชาวประมงอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมจับปลาชาวประมงเลย อ้าวเฮ้ย นี่มันรถตู้เหลืองนี่แม็ก mini yellow van มาไงเนี่ยโอ้
ยคิดถึงมากเลยพี่
ย กำลังหิวเลยอ่ะ
จริงไหมพี่จะเสร็จแล้ว มี5 เมนู
5 เมนูเลยเหรอ
สักเดือนหนึ่งครับพี่
เมื่อวานเห็นบอกรถพังอ่ะ
ใช่พี่ต้อง
ติดตามอยู่
หาพี่ทีไรนี่คือรถผมพังทุกทีเลยพี่
พังพินาศทุกทีเลย โดนเลยได้ไหมโดนเลยได้ไหม
ไม่ครับแต่ตรงนู้นผมเอาเตรียมสระใหญ่กว่านี้ให้พวกคุณ เดี๋ยวดูดาดฟ้าดาดฟ้าด้วย
ไม่มีให้เช่าให้เช่าหรือเปล่าครับ
ให้เช่าไปฮะปล่อยเช่า
ไม่มีครับ มีแต่ให้เพื่อนมาพักฟรีครับผม
ให้เพื่อนพักฟรี
จริงไม่ใช่เรื่องปล่อยเช่าแล้วครับ
เช่าไปเรื่อยฮะ เฮ้ยเขาไม่มีชั่วคราวนะ มันต้อง
โอ้โหทางเข้าอยู่ไหนนะครับ
เข้าไหน
รถเข้ามา
นี่คุณจะเอาจริงจังเหรอฮะเนี่ย
ผมมีวัวให้พี่เป็นสมาร่อน
เมื่อกี้ทะเลก็เห็นคุณลงไปทีแล้ว
เนี่ยดักปลาหมึกข้างล่างเนี่ย ที่เขาเอาไปใส่แล้ว
ไปเปล่าโอ้
ปลาหมึ
ออกตี 3ถึงหมาย10
กยักษ์จะเข้าไป
พี่เขาบอกพรุ่งนี้
ด้วย
ต้องเอามาริโอไปด้วย
มานี่ต่อย
ไป
นะไปหรือเปล่า
กี่โมงพี่
7 โมงแค่ออกไปแล้วเขากู้ให้ดูแค่1 จุด
ได้
ไปกลับครึ่งชั่วโมง
อาหารเช้า
ได้ก็
ไม่เกิน20 นาที
ไปดิไป
ไปไหม
ไปไปไป
ชั่วโมงไปกลับไปกลับชั่วโมง
ไปดิไปอย่าตาลอย
กู้จุดเดียว
ไปพี่ ไปเปล่าไม่รู้จะฟังใครดีตอนนี้
พรุ่งนี้เราจะต้องไปตื่นเช้ามาไปจับปลาหมึก ตอน7 โมง
ผมขับเรือให้ได้ไหมพี่
ได้หมดเลยหมดสองเอก
คนข้างหน้าบอก20 นาทีข้างหลังบอกชั่วโมง ไม่รู้อยู่ทำโซนเดียวกันหรือเปล่า
หาดแสงอรุณเนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งหาดที่สงบส่วนตัวแล้วก็ไม่วุ่นวายแถมมีที่พักให้เลือกเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเหมาะกับการมาพักผ่อนมากๆและที่เนี่ยก็เงียบสงบแล้วก็ยังมีอาหารทะเลสดๆใหม่ๆจากพี่ๆชาวประมงที่อาศัยอยู่บริเวณนี้จริงๆมาให้เรากินกันด้วย
ครับส่งไปนะครับ
อร่อยมากกลางอะวันนี้มึง
อันนี้นะครับขอโทษครับ
ตอนนี้เราจะไปดูวิถีชาวประมงของหมู่บ้านแสงอรุณนะครับผมจะเอาอันนี้ไปโยนลงไปนะครับ หลอกล่อให้ปลาหมึกสายอ่ะก็เหมือนปลาหมึกออคโตพุสตัวเล็กๆอ่ะเข้าไปอยู่แล้วก็เราจะไปดึงมันขึ้นมาจริงๆผมเคยจับตอนเด็กๆนะคือแบบเราจะต้องเอาแบบขี้บุหรี่อ่ะไปวางไว้หน้าหลุมมันหน้ารูมันอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะขึ้นมาแล้วมันก็จะเดินโวยวายไปดูว่าเขาเอาขึ้นมาแล้วหน้าตามันเป็นไงนะครับ
ปล่อยท่ายทิ้งเอาไว้ไม่เห็น
พินาศแล้ว
เริ่ม
พังไปแล้วสายพันธุ์พินาศไปแล้ว พึ่งที่ไหนพังที่นั่นเลย
เหมาะกับเป็นคุณภูริมากครับผมเขาเรียกว่าพังตั้งแต่เริ่ม
ก็สายพันธุ์เชือกพันแล้ว ยังไม่ได้ออกเลยครับ โอเคตอนนี้เราออกเรือมาแล้วครับเราจะไปตรงไหนครับพี่
ไม่ลึกมากครับ
ไม่ลึกนะ
ครับครับ
ที่ทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
2 วันแล้วครับ
2 วันแล้วปกติได้กี่ตัวพี่
ได้ประมาณ20 โล30 โลครับ
เขาขายโลเท่าไหร่พี่
โล120 บาท
นี่เราจะไปดูนะครับว่าจะเอาขึ้นมาได้กี่ตัวนะครับ คือจุดที่เขาเอาเปลือกหอยลงไปวางดักล่อเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นจุดที่มันมีปลาหมึกประเภทนี้อาศัยอยู่ตามพื้นทะเลนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพื้นทรายเพราะว่าพื้นทรายเนี่ยมันก็จะมีเปลือกหอยแบบนี้ตามธรรมชาติเนี่ยวางอยู่แล้วแค่เขาเอาของที่เป็นของจำลองที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยไปวางแทรกกับของที่มันอยู่ในธรรมชาติปลาหมึกพวกนี้เขาก็จะคุ้นเคยกับการเข้าไปหลบอยู่ในหอยเราก็มีโอกาสที่จะจับเขาได้นะครับ วิธีการคือเขามีเครื่องครับแล้วเขาก็จะเอาไอ้ที่เขาวางรอบไว้เนี่ย เข้าเครื่องเนี่ยแล้วก็ดึงมันก็จะดึงขึ้นมาบนนี้ นี่ไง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  มันเดินได้เลยอ่ะ โอ้โวยวายกันใหญ่เลยเฮ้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 ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้ เราจะจับมันได้ยังไงพี่ จับมันได้เลยป่ะ
จับตูดเลยครับ
จับตูดเลยเหรอ
ครับผม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้ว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  โอ้ เยอะแยะเลยนี่ไง ได้แล้ว เพียบเลยนี่โอ้ยพ่นหมึกด้วยพ่นหมึกด้วยพ่นหมึกด้วยมันมีความพยายามดิ้นรนแล้วก็เดินบนบกได้อ่ะเนี่ยเอ้ยมันก็เดินอยู่เนี่ย เดินดูเยี้ยอยู่เยี้ยเหมือนกันนะเอ้ย มันเกาะเดินมันเดินดึบดึบดึบดับเลยอ่ะ นี่ออกมาวันหนึ่งก็ได้เป็นกิโลเหมือนกันนะพี่นะ ขับรถออกมาจากหาดแสงอรุณแล้วครับผมจะไปเที่ยวหาดทับสแกนะเพราะว่ามันอยู่ติดกันตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นจุดที่แบบเราเอารถไปจอดถ่ายรูปได้นะครับ ตรงนี้ก็คือก่อนถึงชายหาดทับสแกมันก็จะมีกำแพงแบบ ของบ้านใครไม่รู้แล้วมีที่โล่งๆริมทะเลสวยมากเลยตรงนี้เอารถมาจอดเล่นได้นะ ถ่ายรูปริมทะเลจริงๆเลยตรงเนี้ย นี่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของชายหาดทับสแกแล้วครับตรงไปอีกหน่อยก็จะเป็นถนนริมทะเลทับสแกแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆมีสะพานไม้สะพานทับสแกตรงนั้นนะครับแล้วก็จะเป็นจุดที่เราไปจอดถ่ายรูปกับอีกจุดหนึ่งได้นะก็ทริปนี้มันเป็นทริปขับรถถ่ายรูปเล่นนะเนาะเราก็จะหาจุดจอดไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ
เมื่อเช้าเรามีนัดไปจับ โวยวายที่เราคุยกันนะ
ใช่คุณไม่โวยวายกับผมเลยอ่ะ
ผมหลับไปเลยอ่ะ
เหรอ
ตื่นมา9 โมงผมลุกขึ้นมา ทันแล้วโวยวายไหม
ไม่ได้โวยวาย
ใช่เมาเรือไหมพี่
ไม่เมานะเมื่อคืนเมากว่า
ทะเลนี่คือน้ำดีมากเย็นเจี๊ยบเอามาล้างตัวไปเลย
ที่จับผมยังมีความเป็นทะเลเพราะผมไม่ได้นี่เลย
ไอ้เหี้ยยังเค็มๆอยู่นี่ล้างน้ำเกลือเลย
ซีซอส
เอาไปฝากเมียที่บ้านอิจฉาใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวพอ
อิจฉา
พอตอนบ่ายจะขึ้นยักเหรอ ขอความรู้สึกที่จับผมแล้วผมเยอะๆหน่อย หลับตาแล้วน้องเป็นหัวกูก่อน
อ๋อเป็นอย่างนี้
มีความสุขไหมฮะได้กลับมาขับรถแค่2 วันคุณมาริโอ
มากๆเลยครับพี่ลิ
เต้นครับโดยรวมโอเคนะครับพี่
สุดยอดครับผม happy มากครับ
โกหกอ่ะเมื่อกี้เห็นบ่นอยู่เลย
ไม่ได้บ่นสักโอ้โหทริปนี้ไม่บ่นเลยสักแอะ
บ่นคิดถึงแก้มคิดถึงแก้ม
นั้นอาจจะบ่นบ้าง คิดถึงหมา
ไม่ต้องคิดถึงหมาเนี่ยก็เอาหมามาด้วยดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทักลูกเขาชื่อทาโกะไม่ใช่ทาโกะพี่
คันน่ะ คันน่ะโอ้ทริปต่อไปเมื่อไหร่กลางปีเราล็อกเดียวยาวเลยเราขอ5 วันได้ไหม5 วัน
5 วันก่อนเอาแค่5 วันก่อน
5 วันถ้าคลิปนี้อยากเห็นมาริโอขับรถไปหลวงพระบาง กดไลค์กดแชร์ให้ถึงล้านวิว
โอ้โห
เดี๋ยวมาริโอจะเคลียร์คิวให้5 วัน
ผมล้างรถรอเลย
ล้านวิวทั้งโอ้ลั้นลาแล้วก็ล้านวิวทั้ง Viewfinder ด้วย
ครับ
เนี้ยให้พี่พามแนะนำดีกว่าว่าถ้าคนจะมาเที่ยวแถวแบบ หาดแสงอรุณทับสแกอะไรอย่างเงี้ยมันควรมาช่วงไหนอะไรยังไงครับพี่
คือเอาง่ายๆครับมันจะเป็นทุกช่วงหน้ามาหมดเพราะว่าอาหารทะเลเนี่ยมันจะเป็นตามฤดูกาลธรรมชาติสวยทะเลสะอาด
ครับ
ครับผมบรรยากาศดีที่สำคัญ ลมทั้งวัน
ลมตึง
ลมตึง
นี่นั่งร้อนๆนี่มีลมนะ
ใช่
ใช่แต่ตอนนี้ลมจะใส่ละ
สวยมาก
นะฮะแล้วไว้มาเจอกันใหม่ขอบคุณพี่พัมนะครับ
ครับ
มาเที่ยวบ้าน
ที่แวะมาเที่ยว
ต้องร้านสักร้านสครับนะครับพี่
ร้านวิว
ร้านวิว
โอจะขับรถจากบ้านโอไปถึงหลวงพระบาง
ครับ
นะไป
ไม่ได้พูดเลยสักคำ
บนยอดเขาตัวไลโอก็จะถอดเสื้อด้วย
ไปครับพี่
ไปจ้า
ขอบคุณครับ